ดาวนี้ ออฟเฟนไม่รู้กันดาวอะไร มี aggressive life form ด้วย
กลับแล้ว
มึงสั่งของมามึงหยิบของขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ฮะสั่งของมันก็ต้องเป็นมาดาวนี้ดิ
Celestial Body
โอเคหยิบขั้วหยิบอะไรไปแล้วอย่าง
ดาวเหี้ย
เดี๋ยวกูถือพวก
เออ
เอ่อ แล้วก็วอกกี้ทอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาว
มีแค่วิทยุ
กี้อันหนึ่ง
เหี้ยอะไรเนี่ยว้าว
อันเดียวก็พอแล้วกัน
ว้าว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 
ถ้ามีตัวเฮียอะไรมาก็หวังว่ากูจะปิดประตูทัน
ไอ้มา
โอเค
ไปเราไปสำรวจให้หมดเลยไปตายแม่งให้หมดเลยแหละ
มันถ้ำเหรอไม่เป็นถ้ำเหรอ
ดาวแม่งโคตรมืดเลยเว้ย เฮ้ยมันน่าจะเป็นอาคารเหมือนกันหมดแหละกูไม่เคยได้ยินว่ามีด่านถ้ำ
เอ้ยรอก่อนรอก่อน รอก่อนดิเอาเฮ้ยใครวิ่งไปอ่ะเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยรอนะเว้ยกูเคยได้ยินว่า
ไม่ไม่กูกูเองกูกูกำลังหาของอ่ะ
เฮ้ยมึงรอก่อนดิรอของมาส่งก่อน
กูเคยได้ยินว่ามันมีพวกหนอนนะ ถ้าพื้นมีทรายขึ้นแปลว่ามึงกำลังจะตายโอเค
โอเคเฮ้ยนี่ของของ
เฮ้ย
ไปฉายได้ยังโอเคถือไปเลยกูถือพวก
เอ้ยขอไฟชาอ่ากูไม่มีเฮียเลย
ไอ้ดูมึงถือวอกกี้วอกกี้ไปดิดูมึงต้องมีวอกกี้วอกกี้มึงไม่มีมึงก็ชิบหาย
ว้าว
วางไปแล้วตรงเนี้ย
ขอ ไหนไหน
เอออยู่ไหนวะเอาหายโอ้เปิดไฟฉายหน่อย
ก็ไม่ใช่คนถือ
เนี่ยเนี่ย
ดิมองไม่เห็น
ไฟฉายดิเออ
ได้แล้วใช่ไหม
กูถือพวกไฟฉายด้วยกันไม่ได้ดิ
ได้ยัง
อ่ากูถือวอกกี้ละ
เปิดดิเปิดแล้วก็ถืออย่างอื่นก็ได้
เดี๋ยวกูถือไฟฉายให้ก็ได้ถือไฟฉายแล้วกูก็ถือพวกได้นี่ว่าไฟฉายมัน
เอ๊ะด่านนี้น่าจะมีหมานะหมาที่ตามเสียงอย่างเดียวแต่มองไม่เห็น
ไอ้ดูต้องถือไฟฉาย ไอ้ดูต้องถือไฟฉาย
อ่ามามาไฟฉายมาดิ
ด่านนี้น่าจะมี monster หมาแล้วนะ
ไฟฉายให้ดูดิ
ฟังเสียงอย่างเดียวไม่ได้ไม่มองไม่เห็น
นี่ไงกูถืออย่างนี้ก็ได้นี่
อ๋อเออว่ะเออมันถืออะไรก็ได้นี่หว่าลืมไป
กูก็ถือพวกได้
สู้ทุกคน
งั้นเราดูเลยดีกว่าเสียเวลา
สิบโมงแล้ว รีบไปดีกว่า
เลยเลยทุกคน Yes fuck
ไปดาวไหนไปดาวนี้นี่ว่า
นี่รอยโอ๊กด้วยเว้ยเฮ้ย
อ๋อโอโอเคโอเค
ไอ้โฟงตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
เออไม่เป็นไรโอ๊กพวกมันมีแล้ว มีแค่อันเดียวเว้ยวอกกี้ทอกกี้อ่ะ
ไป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 
โอเค ใครเป็นคนถือวอกกี้ทอกกี้วะมาดู
ที่ไหนวะอ๋อนั่นไง
ถือคู่ดิทุกคนมีคนละอันนี่
กูกูเองกูเอง อ๋อทุกคนมีคนละอันนะแต่โอ๊กไม่เห็นมีเลย
กูไม่มี
อ๋อไอโอไม่มีทำไมเออวะ เออไอโอไม่มีนี่หว่า
เฮ้ยแล้วโอ๊กอยู่ไหนโอ๊กเจอพวกมึงยัง
อาโอ๊กอยู่กับพวกกูนี่ อยู่กับโอ๊กนี่
ไอ้เหี้ยแล้วโอ๊กแยกออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอ้ากูอยู่กับโอ๊กไม่ใช่เหรอเนี่ยแล้วข้างหน้ากูคือใครวะ
เว้ยอยู่กับกูไอ้โฟ อ๋อ
ฮะ
นี่ไอ้ประดูไอ้สัตว์นี่ประดูแยกมาคนเดียว
กูแหละ
เออก็กูไง
เออกูว่างงกูอยู่กับไอโอแล้วไอไอมึงพูดถึงใครวะกูว่างงเลย
เข้าอาคารไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้แล้วมั้ง
ทางเข้าอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยปั๊บทางเข้าอยู่ไหนวะปั๊บกูหาทางเข้าไม่เจอ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ไอโอหาย
ดูออกไปน้ำพวกมันเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยมึงแยกกันแล้วเหรอ
ไม่กูเดินหันหลังมาแป๊บเดียวไอโอหายเลย
โอ๊กวิ่งกลับมาบ้านแล้วโอ๊กกลับมาที่ยานแล้วไม่ต้อง
อ้าวโอโอเคโอเค นี่กูกูเจอทางเข้าแล้วว่ะ
ปั๊บมีทางไปไหนต่อได้อีกไหม ไอ้ปั๊บ
ไอ้เชี่ยมีหมามาที่บ้านเว้ย
ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยปั๊บเดี๋ยวกำลังไปช่วยไอ้เหี้ยกูอยู่ทางหน้าเอ้ยเทียบยานอยู่ไหนวะโอ้กู หลงว่ะ หลงปั๊บเป็นไงบ้างตายยัง ทางเราเปลี่ยนได้ปั๊บว่าไงไอ้โอ๊คกลับไปช่วยทันไหม
กูโดนหมาอยู่พวกกูต้องอยู่เงียบๆเว้ย
เอาไปช่วยปั๊บดีกว่าเดี๋ยว
เอาลองไปช่วยปั๊บเหรอโอเค ไอ้ฟอง
ว่า
ไอ้เหี้ยเจอตัวไอ้เหี้ยไม่รู้ฟองสัตว์ประหลาดตัวไอ้โคตรใหญ่อะ
กูก็เจอกูก็เจอกูอยู่บนหลังคาตอนนี้มันขึ้นมาไม่ได้ แต่มันดักทางกลับกูอะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเข้ายานไงเนี่ย
แล้วกูจะกลับยานยังไงอะ ไอ้ที่ยานมึงคิดว่าคนรอดอยู่ไหมมันได้มีการตอบกลับเลยอะไอ้ดูมึงเห็นกูไหมกูอยู่ข้างบนมึงอะ
เออนั่นดิ เออกูตัน ไหนวะอ๋อเห็นเห็นเห็น
เอาไงดีวะ
เอ่อให้กูวิ่งรอไหม
เอ้ยเดี๋ยวนะลองค่อยๆย่อมันไหมค่อยๆย่อ เฮ้ยดูดูมันเฮ้ยดูหนีหนีหนี มันไม่เห็นมันไม่เอ้ยมันมันวิ่งไปแล้วดูวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วมันติดมันติดมันติดเอ้ยมันวิ่งแล้วดูมันช้าไปแล้วมันวิ่งแล้ว เป็นไงบ้างรอดเปล่า
ทำไงดีวะ
เงียบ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  ค่อยๆย่อค่อยๆย่อเออเออเออ
เฮ้ยเปิดประตูให้กูหน่อย
ไอ้เหี้ยไอ้ดูอ่ะ
ตายห่าไปแล้วมั้ง
ตายแล้วเหรอ เฮ้ยเหี้ย
เงียบปากก่อนเถอะ
ปั๊บกลับเลยไหมปั๊บไอ้ดูตายแล้ว
ตายกันหมดเลย โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตัวโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
โอ้โหต้องหาสามร้อยแปดสิบในวันเดียว
ว่าเราไปไหนก็ตาม
มึงต้องโชคดีสัสๆแบบตอนนั้นให้ได้อีกรอบ
ไปมูนอื่นไปมูนอื่นอย่ามามูนนี้ไอ้เหี้ย
ประเด็นคือมึงมีวอกกี้เขาคนเดียวไงเอ้ยมึงเจอใครอ่ะ เอ้ยเจอ
อ๋อนี่ไงกูเจอไอ้พวกที่เหลือละ
โอเคมึงอยู่กับพวกนั้นไปนะพวกนั้นไม่มีวอกกี้ฮอกกี้สักคนเลย
แต่มันมีไอ้กล่องเพลงนะเว้ยคุย
เหี้ยมึงโดนเหี้ยวะ
เอาได้ของมาแล้วเหรอทิ้งไว้ข้างหน้านี่ก่อนก็ได้ยังไงก็ยังไม่กลับอยู่แล้วเนี่ย
ของอยู่ที่นี่มาอันอยู่ที่อันหนึ่งก็ขวดน้ำ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะ
อะไรฟงมีอะไร
ตอนนี้ตอนเที่ยงครึ่งแล้ว
ตอนนี้เที่ยงครึ่งโอเค กูเดินกับไอ้งังนี่มีพวกแล้วก็ไอ้งังนี่มีวิทยุอยู่
<laughs>
ปะดูดูมีความสุขมากตอนนี้ปะดูตอนนี้มึงได้ยินกูไหม
ไอ้ดูไม่มีอะไรนี่
เอ้ามึงมีวิทยุเหรอมีไอ้วอกกี้ทอกกี้เหรอ
ไอ้ดูมัน ไอ้ดูไม่มีไม่มีใครมีวอกกี้ฮอกกี้แล้วจะจับมือ
อ๋อแต่มันได้แต่มึงยังยินกูอยู่ดีใช่ไหม
ฮะ
อ๋อแปลว่าตอนนี้กูปะดูก็ยังได้ยินอยู่อยู่นะ
อืมเอ้ยปั๊บปั๊บโอเคปั๊บทางซ้ายทางซ้าย
ไอ้ทางซ้ายมีอะไรวะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าได้ไหม
ไม่ได้
เข้าไปตรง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 ไป
ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม
ตรงไปตรงไปกูเห็นของอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เออมึง
ตรงนี้ประตูอะไรอ่ะ
เข้าไปได้ไหม
คือตรงนี้มันมีแต่แก๊สอะไรแล้วกูมองไม่เห็นด้วยฟง
รอเดี๋ยวกูนำทางให้โอเคกูเห็นแน่อยู่ตอนนี้โอเคมึงเอ่อเลี้ยวทางขวา แล้วก็ซ้าย
ซ้าย
แล้วขวาขวา
ไอคนมีพวกไปไหนแล้ววะ
นี่อยู่กับไอ้ดูเหรอ ทางขวาทางขวาทางขวาไปได้ไหมทางขวา
คนมีพวกกูหายไปแล้วเอาไอ้
เนี่ยตรงนี้ไปได้ไหม
ตรงนี้ต้องโดดวะ
โอเคงั้นไม่ต้องเลย
ดูโดดก่อนดิ
ไม่ต้อง จะโดดเหรอ
ไอ้ดูไปโดดแล้วเดี๋ยว
เป็นไงบ้างแล้วถ้ามันตายเอ้ยมีตัวอะไรเอ้ยเดี๋ยวนะระวังได้ระวังได้
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ปั๊บ เอ้ยดูตายอ่ะ เอ้ยปั๊บข้างหลังข้างหลังเอ้ยเรายิงยิงกันไปยิงกันไปอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันมันดักทางเข้ามึง
ยิงไปแล้ว
ไอ้ดูไปไหนวะปั๊บ ตอนนี้มันอยู่ไกลอยู่พูดได้
ว่าไงนะผม
ตอนนี้มันอยู่ไกลอยู่ตอนนี้มันอยู่ไกลอยู่ผมพูดไอ้ดูมันตายแล้วอ่ะ <laughs> มันดิ่งไปแล้ว
แต่มันยังมีเสียงวิทยุของไอ้เฮียนอยู่เลยนะ
วิทยุอยู่ข้างล่างกับมันอะ <laughs> เปิดแบบเอ้ยปั๊บมึงมึงต้องออกแล้วปั๊บหรือมึงไม่ก็ปากลัวไปอ่ะวิธีรอดของมึงอ่ะข้างนอกมีตัวอะไรดักอยู่ไม่รู้มึงต้องรีบวิ่งนะ ถ้ามึงออกไปข้างนอกปุ๊บมึงจับประตูไหมวิ่งไปทางซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกรอบหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
อ่า กูต้องวิ่งไปเลยนะแล้วไอ้ไอ้โอ๊ไอ้โอ๊กอยู่ไหน
ไอ้โอ๊คกลับมาที่ยาน กำลังกลับมาที่ยาน
คุย คนมีพวกไม่กลับเร็วจังวะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพูดทางให้นะปั๊บมึงวิ่งออกไปเลย
โอเคมาซ้ายเราซ้ายนะ
เออซ้ายแล้วก็ซ้าย
ไปเลยเสื้อ
ซ้ายอีกรอบ เออเนี่ยแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา โอเคซ้ายซ้ายซ้ายออกทางออกแล้วทางออกแล้วทางออกแล้ว ปั๊บมาแล้วปั๊บมาแล้วปั๊บมาแล้ว
เอามา
เฮ้ยปลอดภัยเว้ย
ป่วยได้มาร้อยเดียว
ผ่านแล้ววะ
ก็เราก็แพ้อยู่ดีแล้ววะ
เออใช่ไอ้ดูมันตายแล้ว
อยู่ดีว่ะ ตายไล่ออก
ไอ้ดูตายก็โดนหักเงินอีกอะ
เอาไงก็แพ้แล้วเอาไงออกไปหาต่อไหมล่ะ
ช่างแม่ง
ฮะ ถ้าออกไปหาเงินต่อเลยเหรอ
ไงมันก็แพ้แล้วอะ
ได้เดี๋ยว
เออ
เอาพวกไปตีกับยักษ์ไปโอ๊กเลยเลย
ออกไปแล้วอะ
เดี๋ยวพวกกูดึงความสนใจแล้วมึงก็ตียักษ์รัวๆเคยไหม
กูเอา ยังอยู่ไหนวะ
โอเค เอาเลยโอ๊ก
อยู่ไหนวะ
ปล่อยศพไอ้ดูก็เอาวิทยุไปละ
หมดเท่าไหร่ทั้งหมดร้อยเดียวเองไม่พอ
อยู่ไหนวะ
ยักษ์เวทยังไหนวะ
นี่ร้อยกว่าเพิ่มไอเนี้ยไปอ่ะ แหละ
<laughs> เสียงเยินๆแม่งน่ารำคาญปะ
น่า
มันดี อินเนสเซคอนเทมาเฮฮะ
อยากอยู่ไหนอยากอยู่ไหน
ไหนวะ ตอนกูเดินมากูก็ไม่เห็น
หรอกูได้ยินเสียงเดินอะ ไกลมากเลยตึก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 
เออ
กูเจออยู่ตัวหนึ่งคือตรงหน้าฐานนู่นเลย
ได้ยินเสียงไหม อ๋อข้างล่าง
ไม่มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างเว้ยไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่ยักษ์
เปล่าตัวเหี้ยวะ
ตัวอื่นไม่ใช่หมาด้วยน่าจะเป็นตัวที่เคยวันช็อตกูที่โอเคยเห็นอะ
แต่ว่าเฮ้ยกูเห็นกูเห็นเหมือนกันไอ้เหี้ย
โอ้ยมันจัดการไปโอ๊กข้างล่างอะมองไม่เห็นอะมีใครมีไฟฉายไหม
เดี๋ยวพวกกูลงไปดึงความสนใจแล้วมึงก็ตีมันให้ไวเลยนะโอ๊ก
เลยเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
มาโอ๊กมานี่ไงนี่ไงโอ๊กมันอยู่นี่มันอยู่นี่เว้ย อ่ะมึงเห็นว่ามันอยู่ข้างใต้อ่ะ
หนี หนี
ล่อมันโอ๊กตบแม่งมันมาแล้วมันมาแล้ว
หนีกู
เออนั่นน่ะตีมันอย่างนั้นอย่างนั้นเข้าไปล่อแม่งเว้ย Monster Hunter แล้วพวกกูอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมีหลายตัวมีหลายตัว
โอ๊กขึ้นมาโอ๊กหนีมาโอ๊กขึ้นมาโอ๊ก
หมาหมาก็มี หมาก็มี
ไอ้โอ๊คปั๊บอยู่ไหนอะ ไอ้ปั๊บกลับมา ปั๊บตายเหรอ เฮ้ยขึ้นยานเลย ขึ้นยานเลย
ไปเลย กูไม่สนแล้ว
ไอ้ปั๊บอะไอ้ปั๊บตายใช่ไหมเอ้ยตกใจ
กูดูดิ ดิ
ฮะ
มึงเร็วปั๊บดิ
ปั๊บตายเหรอ
ตายอ่ะหมาแดกมาแล้วมั้ง
เราหมาอยู่แล้วล่ะ
โอเคปั๊บตาย
ไอ้เหี้ยกูกูกระโดดลงไปตายไอ้เหี้ย
เว้ย เออประดูมึงโดนอะไรอ๋อมึงไม่ได้โดนตัวอะไรลากไป
กูเห็นไอ้ดูตกลงไปนิ่งเลยอะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูยังได้ยินเสียงวิทยุด้วยนะค่อยเหี้ยเลย
บายบาย
ไอ้เหี้ยไหนก็แพ้แล้วไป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 ไอ้เหี้ยไปสักที่หนึ่ง
ได้ยินเสียงเพลงไกลๆอยู่
เต็มตัว
วันนี้คือเล่นแบบเล่นๆเลยปะ
เออ
แหมน่าจะซื้อของสักหน่อยจะได้มีอะไรเล่นได้เยอะ
ไม่มีไม่มีตังค์ซื้อของอะไรอะ
มีของขายอยู่เนี่ย
โอ้อะไรวะกูกระโดดไม่ตายอ่ะ
ตังค์ไม่มีนี่ตังค์ไม่มีซื้อนี่
ก็มีของออกไปขายอยู่นี่มีตั้งร้อยกว่าบาทซื้อของเล่นได้อยู่
เออช่างมันเถอะไม่ทันแล้ว
ตังแม่ ยานไปแล้วเนี่ย
ไปด้วยกันไปด้วยกันสนุกไม่ต้องมีคนมาอยู่ข้างหน้าจอหรอก
ไปตายกันหมดเลยแหละ จริง
กูขี้เกียจอะกูเลยอยากอยู่หน้าหน้าจอ
โอเค
อะไรแม่ ฮะ
ตรงนี้ไม่ใช่ทางเข้าอยู่ตรงนี้ทางเข้าอยู่ตรงนี้
กู enjoy ในการบอกให้พวกมึงเดินซ้ายขวา อะไรวะไปทางนั้นเหรอ
ทางเข้าทางเข้าปลากลัวมาเอ้ย
มึงแน่ใจว่าตรงนี้ทางเข้า
ไม่มึงขึ้นไปอะแล้วก็น่ะมันมีทางเข้าอยู่มันลองสแกนดูดิ ลองสแกนดูปั๊บมันอยู่ใกล้ๆทางนั้นอ่ะ กูเข้าทางกูเข้าทางนั้นอ่ะ
อะไรนะ
ปาโกก๊อตให้ดู
มาแล้ว แล้วทำไมมีแค่สองคนไอ้ดูอยู่ไหน
วะ นึกว่ากูจะตกตาย
ไม่รู้
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้
มึงอยู่
เว้ย
ดูอยู่ไหน
ไหนเนี่ย
มึงอยู่ไหนอ่ะกูกูเข้าเข้ากูเข้ามาข้างในแล้วอ่ะ
คนไม่เคยครบ ฮะ
กำลังจะเข้าตาม
เข้ามาข้างในเหี้ยอะไรมึงอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
มึงดูทางเข้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยปั๊บ
อ๋อไอ้ดูอยู่ไหน
ไอ้ดูมันกำลังเข้าตามมันบอก
เข้ามาแล้ว
ไปดูเข้าไปข้างในแล้ว
อ๋อมึงมีวอกกี้ทอกกี้กันอยู่ใช่ไหมดีดีดี
ใช่ใช่ใช่มีฮอกกี้กันอยู่มีวอกกี้ฮอกกี้กันอยู่ แล้วกูจะพูดถ้าใส่ดูทำไมวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ
เบิร์ดเหรอมึงนะ
โอ้โอเค
ไหน
เนี่ย
มันเอาพวกตีได้ไหม
โอเคโอ๊กเลย โอ๊กมึงลองใช้พวกตีกับระเบิดดู
เอ้ย
เออ เละเป็นจุนนี่คือสภาพที่เหลือนะไอโอ๊ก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 อยู่ไหนอะโอ๊ก
นี่ไงโอ๊ก
แม่ตัวยัง
ไอ้ โอ้มันมืดขนาดวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเอาไปทิ้งไว้ข้างนอกก่อน
ข้างในมันมืดจังวะ
ขั้วปะทะกับระเบิดอะไรชนะเอ้ยได้มีกับระเบิดกันนะ
เฮ้ยชนะทั้งคู่เว้ยไอ้เหี้ยแต่คนไม่รอดเนี่ย
จริง
ระวังนะไม่มีกับระเบิดอีกอันหนึ่ง
เห็นละ
ที่ตรงไหนวะ
ก่อกำแพงไว้จะได้ไม่โดน
มีป้องมีป้องปืนด้วยข้างหน้า
เอาพวกไปตีได้ไหม
เชี่ยมีป้อมปืนสองอันเลยวะ
เออเออเออเนี่ยกูเลยอยากลองสู้มันมานานละ
เราเอาป้อมปืน ตีจากข้างหลังได้ตีจากข้างหลัง
เฮ้ยปั๊บลบลบลบ
โอ้โหตีจากข้างหลังได้
ไอ้ดูตายปั๊บ
ไอ้ดูตายหาแล้วนะ
อยู่ทำอะไรของมันวะล่ะตีพวกตีป้อมไม่เป็นเหี้ยเลยเดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปหยิบพวกนะปั๊บไอ้มึงวิ่งเข้าไปหยิบพวกปั๊บ
อืม อาจจะต้องตีให้มากกว่านี้ไงอาจจะต้องตีให้มากกว่าด้านนี้มันด้านหลังเข้าไปได้เลย
เออเข้าไปหยิบเข้าไปหยิบเข้าไปหยิบ
ย้อย
ตีแล้วตีตีไปแล้วก็เดี๋ยวกู
เสียงใครวิ่งวะ
เดี๋ยวกูเดิน
อ๋อมึงวิ่งนะงั้นเดี๋ยวกูลองตีมันดูนะ
เออตีแล้วหลบตีแล้วหลบนะตีแล้วเข้ามาหลบนะ
ไอ้เหี้ยมันติดด้านนี้ไงมันหลบได้ไม่เต็มที่อ่ะมันต้องวิ่งหมุนเป็นวงกลมด้วย
ไม่วิ่งมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับวิ่งกลับมาทางกูอ่ะเดี๋ยวกูหลบให้
อ๋อคือตีแล้วก็กลับไปเลยเหรอ
เออ
อ่ะได้ ลองตีก่อน
ฮะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
อะไรวะปั๊บ
ตัวอะไรก็ไม่รู้แมลงเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
โอ้ย เออ
เฮ้ย
ตาย
พ่อกูตีมันตายแล้วเนี่ยโอ้
ไอ้ยี่ฟองตาย
ไอ้เฟอร์
ตาย
ไอ้เฟอร์
เหลือไอ้ปั๊มคนเดียวแล้ว
เสียงเอ็กโควะฟัก
เหลือกูคนเดียว
เราเสียครัว
เฮมฟองคุยกับกูสิเพื่อนฟองกูรู้มึงยังสบายดีอยู่
คุยไม่ได้มันตายแล้ว
ฟอง เฮม
เอาไปตีเป้า
ปั๊ม
ไม่ต้องห่วง
ไปพังไอ้
แม่
มันกู
ต้องไป
ไอ้ปั๊ม
กู
ตีเป้า
นี่เป็นคามิคาเซ่
จะไม่ทิ้งมึงไว้ ฟอง จะกลับไปด้วยกันเพื่อน
ว่าถ้าเป็นชีวิตจริงกูคงผลักให้มันล้มฟง
มันติดกับพื้นนะมันจะสั่นไหนให้ลงวะ
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าเกิดไม่พัก
ปะ ไปแล้วเดี๋ยว
ตายตาย
เออ ตอนระเบิด
แม่งไม่เห็นพังเลยวะ
มันไม่พังมันตีพังไม่ได้มั้งกูว่า
ไปเดี๋ยวเราก็โดนไล่ออกละ
ไม่โดนไล่ออกละ
โอเคมาโดนไล่ออกกันก่อน เลยเริ่มใหม่
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
ก่อไว้ ก่อ ไว้ ทุกคนก่อไว้
Welcome to our disciplinary process.
ก่อไว้เว้ยเอ๊ะ
เฮ้ยกูเฮ้ยกูเอ้ยเหี้ย
มันหลงทางอยู่ปะ
มันเดินมาทางที่ยานอยู่แล้วตอนเนี้ยมันเหมือนมันรู้อะ
เอาไฟมาอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยอยู่อยู่ที่ยานแล้วเนี่ย
ฟัก
ไอ้โด
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้ดู
ไอ้โดมึงแงะนี่ออกมาอีกแล้วอ่ะคือมึงแงะ
ไฟอ่ะแล้ว
มึงเก็บไฟมาหาคุย
ถ้ามึงแงะออกมาเนี่ยมึงต้องแงะสุดท้ายเว้ยมันไม่งั้นมันมืดมองไม่เห็นของ
ก็ก็ของหมดแล้วนี่มันไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
หรอ
เออเดินสำรวจ
งั้นกูไปเอารังผึ้งนะ
อ่าโอเค
หมดแล้ว
ไปโอ๊กไปไปไป
โอเคไปโอ๊คฟง
ไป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 
มึงไม่ต้องไปหรอกดูรอปิดประตูกับกูนี่แหละ
โอเค
แกเริ่มดึกแล้วรีบไปเอาดีกว่าไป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 
รังผึ้งอยู่ใกล้ๆกูเห็นอยู่แถวๆเนี้ย นั่นไงทางผึ้งข้างหน้า
ก็เห็นอยู่
โอเคนะข้างหน้าโอ๊กเดี๋ยวจำไม่น่ารอเต็ม แล้วเอาเลยนะ
เต็มเต็มแล้วเป็นไงนะ
โอเคเอาเลย อีหมาโอ๊กกลับหนี
<laughs> หนีตายแล้วไอ้ป้ามันหนีตายแล้ว
ไอโอ๊กไอเหี้ยมีหมาไม่ต้องแล้ว
พวกมันกลับมายัง โอเคช่างแม่งกลับเข้ามากลับเข้ามาให้หมด
ไอไอโอ๊กอยู่ไหนวะ ไอดูตายเหรอ
แล้ว แล้วทำไมกลับมาแค่คนเดียว
ยังยังยัง
อ๋อ
อยู่บนหลังคาเว้ย
อ๋อโอเค
โอเคดูคอยมองหน่อยนะหมามายัง
ไอโอ๊ก
โอ้
ไอโอ๊คมันก็ยังหมุนอยู่นะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปิดประตู
<laughs> เรียบร้อยตายคู่ไอ้เหี้ย
คุยอะไรวะตรงไหน
ไอ้ดูมันพูดมั้งเลยมันเลยไอหมามันเลยได้ยิน
หรือมัน เออใช่ไอ้ดูมันอยู่ข้างนอกแล้วพูดหมาไปเลยลูก เรียบร้อยไอ้สัตว์
จากข้างในไอ้ดูแม่งพูดเว้ยแล้วหมามันก็เลยวิ่งเข้าไปข้างในยานไอ้เหี้ย
เออมันอยู่บนหลังคารถไงแล้วมันก็พูดตลอดมาเลยได้ยิน ห่วยเอ้
เอ้ย
ย
ไอ้เวรเอ้ยก็เหี้ยเลย
เต้นเต้น
มึงจะเล่นเต้นน้ำขุดเออเนี่ยเข้าไปเป็นประตูเออเนี่ยโอ้ไอ้สัตว์
เอาไปดิ เฮ้ยชี้แน่
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยกูไม่ใช่เลยที่แล้ว Let's go
คุย
โดนหักไม่โดนหักเหรอ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้
ไอ้ดูความ
พระดูมึง
ย
ผิดมึงอะดูมึงพูดอะมันเลยได้ยินแล้วมันก็เลยฆ่าพวก
จะขึ้นไปพูดบนหลังคารถไอ้เหี้ย
เออ
กูอะ
เออเออกูกูกูรู้ละ
อ้าวไอ้ดูเจอใครละอ๋อไอ้ดูเข้าไปในตึกแล้วอ่ะ
อยู่กับใครอะ
โอ้ฟงนี่นี่ตึกแบบใหม่เว้ย ไอ้ตึกแบบคฤหาสน์
ไหนวะ
พวกมันเข้าไปทั้งคู่แล้วต้องทั้งไอ้ดูทั้งโอเลย
โอเคกูหาอยู่กูหาอยู่เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วเป็นสะพานอ๋อก็ที่เราตอนนี้ว่ะ
มันไปเจอตึกแบบใหม่แล้ว โอเค
มันเป็นตึกสะพานรอบเนี้ยมันเป็นดาวที่มันตึกสะพาน
เหรอ แปลกดีเว้ย
เดี๋ยวสะพานพังว่ะปั๊บ
ถ้าดวงไม่ดีเดี๋ยวก็พัง ไอ้สองคนนั้นอยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อาจจะได้ช็อตกันฟรีก็ได้นะมาด่านนี้
น่ากลัว
เฮ้ยอยู่ไหนเอ้ยแมนชั่นเหรอ
เข้าไปเลยฟอ
เออเออแมนชั่น
เฮ้ยทางขวาเดินขึ้นไปมี
เออ
แมนชั่น
ของอยู่นะ
แมนชั่นอะ
มึงอยู่ไหนกันวะอ๋ออยู่ข้างบนเหรอ
ว่า
อยู่
กูเจอพวกมันละ
เอออยู่ข้างบน
อ๋อนี่ไงเดินเข้าไปตรงนี้ก็เจอพวกมันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมีตัวอะไรอยู่
ข้างหลัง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 
เออ
ว้าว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 อะไรอะไร
พ่อมึงตาย
ไปไหนแล้ววะมันวิ่งผ่านไปเจออีกฝั่งของตึกอะ
ข้างหลัง
มึง หลังเฮียอะไรมึงวะ
กูได้ยินเสียงวิ่งมาไอ้ปั๊บมันบอกมีตัวอะไรข้างหลังอ่ะ
มันไม่ได้อยู่อีกฝั่งของกำแพงนะพวกมึงน่าจะไม่เป็นไร ตอนนี้น่าจะไม่เป็นอะไรแล้วกูไม่เห็นอะไรแล้วมันน่าจะแค่วิ่งผ่านไปเว้ย
ไปทางนู้นป่ะไหนดิ
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งผ่านไปแล้วออกก่อนออกก่อน
เออเดินไปเลี้ยวขวาได้ปะ
อีเหี้ยกูมองไม่เห็น
เลี้ยวขวาเหรอเลี้ยวขวา
เออ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อยู่อีกฝั่งของกำแพงอ่ะอยู่อีกฝั่งของกำแพง
ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์พวกมึงจะกลับกันเลยเหรอ
พวกมันตะโกนกัน
ทำคุยอะไรกัน
รอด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 
แม่เย็น
ตัวเหี้ย
แล้วตกลง
แล้วตอน
แล้ววะ
มันคือตัว
จะกลับเลยหรือไงวะ
แล้วมันคือตัวอะไร
อ่ะไม่รู้อ่ะไม่ไม่
แม่งยี่
เดี๋ยวกู
ปั๊บจะสู้ไหวอ่ะพวกเรา
แม่ง
กูดูก่อน
ไม่มีพวกสักคนน่ะ
เออ
เออวะ
ยิ่งกว่า horror game อีก
มันยังไม่เจอพวกมึงไง
เอาใครเข้าไป
มันวิ่งมาตะตามกูตั้งตัวไอ้เหี้ย
ไอโอ๊ค
<laughs> มันวิ่งหนีละ
มึงมองเห็นแล้วมันคือตัวอะไร
กูไม่เห็นอ่ะ
ไอโอ๊คตายยังวะ
ไอ้มึงเห็นไหมดู
อ่ะไม่เห็นไม่กล้าหันไปมอง
กูเห็นแค่ว่ามันอยู่อีกฝั่งของกำแพงวะ
อ่ะไม่รู้อ่ะไม่มีใครเห็นเลยไอ้โอ๊คมันไปไหนหรอไม่รู้
ตาย ไอพงเข้าไปดิ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปนะ
ถ้าปลอดภัยออกมา
แล้วหายไปไหนวะ
ปลอดภัยโอ๊คอยู่ข้างบน
คนหนึ่ง
อ๋อแล้วตก
ไอ้โอ๊คของอยู่โอ๊คมาที่ประตูแล้วโอ๊คมาที่ประตูแล้ว
มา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  มา
แล้วตกลงมึงแล้ว
ไปไหนไม่รู้
มันอยู่ไหนวะปั๊บตัวมันอยู่ไหน
แล้วตกลงมึงตัวเหี้ยวะ
ตำรวจข้างล่างแทน
ไอ้ตัวนั้นเหรอมันอยู่อีกฝั่งกำแพงนะตอนนี้กูยังไม่เห็นเอ้ยเนี่ยมีของอยู่เนี่ยที่กูบอกว่าเดินเข้ามาทางขวามีของ
เออ มีชั้นล่างมีของโอเค
ตรงนั้นก็มีของอีกวะ
ไอ้มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
ไอ้สีเขียวนั่นมันคืออะไรวะ
เฮ้ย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 ทำไมไฟดับอ่ะ
ปิดไฟเหรอ
เข้าไปไหนแล้วนะ
อ๋อปิดไฟกูปิดไฟเมื่อกี้
โอ้มีสวิตช์ไฟ
โอ้พ่อมงตายเหี้ย
จัดเลย
เออมึงขึ้นไปแบบ
ข้างบนชั้นสองกูได้ยินเสียงเดินไม่ต้องขึ้นไปเลยนะเว้ยพวกมึง
<laughs> เสียงเยอะเหลือเกินไอ้สัส
ไปเก็บของก่อนแล้วกัน
มีปิดไฟเด้อแปลว่าอาจจะปิดไฟแล้วซ่อนจากมอนได้ป่าวะ
ชิบหายหกสิบโหหกสิบเอ็ด
มันบ่ายสี่แล้วกลับกันกลับไหมไอ้เหี้ย นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ยโอ๊ค
กลับกลับ
อ่าได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวกลับมาแล้วก็ลองเอารังผึ้งแล้วก็
เหี้ยเหี้ยเดินตามกูมา
เดี๋ยวไอ้โอ๊คโอ๊คให้โอ๊คไปก่อนให้โอ๊คไปก่อนเดี๋ยวสะพานพัง
กลับเลยปะ
มาหนักของมาหนักของมาหนัก
มันมันมัน
ไอ้เหี้ย
สั่นๆ โอ้ยสะพานมันสั่นๆวะเฮ้ย
มันก็สั่นทุกครั้งเราเว้ยเดินไปเถอะ
เออเฮียไม่มีการพังเลยด้วย
เออเดินไปแล้วนะ
ไปดูไปต่อ
เออ
แต่กูสงสัยดีนะมันคือตัวอะไรวะ
ก็ไปดูดิถ้าอยากรู้อะ
ไอ้ป๊าบ ว่า กลับมาแล้วใช่
กลับกันมาละ วางของแบบแต่มีแค่ไอโฟนใช่ไหมที่เก็บรังผึ้งอ่ะ
ใช่อยู่ใกล้ๆยานไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอหรอก
ใช่จะ
โอเคงั้นเดี๋ยวใครสักคนไอ้เหี้ยมึงจะปิดไฟทำไมวะ
ไอโอ๊คอยู่ไหนอะ ทำเคี้ยเหรอวะเฮ้ยไม่เข้าใจวะ
เอา
ต้องการอะไรจากสังคม
เหี้ยนี่มือว่างไม่ได้
โอเคก็จะไปหยิบรังผึ้งนะอยู่ใกล้ๆยานมากเลยอะพวกมึงเตรียมปิดประตูนะเว้ย
อ่ะเดี๋ยวนี้ ใครสักคนรอปิดประตูแล้วเดี๋ยวกูกดสวิตช์เลยถ้ามึงขึ้นเรือแล้ว
หกสิบห้าสวย
โอเค
ให้กู
โอตา
กูจะไปหยิบนะกูจะไปหยิบนะกูจะไปหยิบนะ
ตาแล้วเย้
เออถ้ามึงขึ้นมาเดี๋ยวกูกดสวิตช์เลยไง
โอเคโอเค
แล้วมึงจะลงกันไปทุกคนทำไมวะ
เออกูอยู่ในยานละ
ขึ้นมายังขึ้นมายัง
ปิดปิดปิด
ขึ้นยัง
ปิดประตูดิเฮ้ย ไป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 
ขึ้นแล้วนี่
ออกแล้วออกแล้วกดออกไปแล้ว
โอเค เกือบตายอ่ะกูนี้มันวิ่งกูนี่มันแบบอยู่ใกล้กูวิ่งขึ้นยานได้เลย
สวย
ไม่รู้มันลดราคาไปสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะน่าซื้อยิ่งหาย
ไอโฟนโดนสแกมมาไปดูดิว่ามันซื้ออะไรมา
ซื้อ ซื้ออะไร
รอดูรอดู
เปิดมามีคอนดอมอยู่ ดูเลย
แม่งกลายเป็นเจ้าพ่อลาซาด้าอะไรเงี้ยพง
ถ้ามันโดนหกตายเหมือนกัน
ว่าตาย คืออะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ยานดีกว่าคืออะไรท่อ
เออ
อี แซด พี เครื่องหายใจเหรอคือเครียดเหรอวะมันคืออะไรอ่ะทุกคนเนี่ย
ไหนดูดิ
ไหน
The fuck
คืออะไร
ไหนกูจำหน่อยดิ
เค้ก
ขอดูด้วยขอดูด้วย
เหมือน เหมือนจะกินได้ปะลองกดคลิกซ้ายดูนะ
เอา what
ทำอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดมันเป็น one time use นี่ควยนะ
ราคาลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไปหรอก
Energy กูเดาเป็นยาฮึบ
อ๋อเติมเติมอากาศป่ะ
โอ้ ไม่รู้อ่ะ
ว่าเติมอากาศ
เฮ้ยออกซิเจนออกซิเจน
โอ้
เอาไว้หายใจ
โอ้
โอ้
กูอยากสูดออกซิเจน
เพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้กูสูดออกซิเจ
ไม่รู้
เฮ้ยตอนจมน้ำจะได้เติมหายใจได้ไงแบบด่านใต้น้ำอะไรเงี้ยกูเดานะ
น
เฮ้ยกูเติมไปเรื่อยๆตัวจอกูเริ่มเขียวแล้ว
เออเฮีย
เอ้ยเสียงมึงเอ้ยปั๊มถอดดิปั๊มถอดดิปั๊มออกดิออกดิปั๊มออกดิ
เอาไปกู
เฮ้ยโอ้กูเริ่มเดินดีแล้ว
เอาไว้กู
ปั๊มออกดิปั๊มออกดิ
ไอ้เฮียก็เออเลยเอามาเล่นบ้างดิบ้าเอามาเล่นบ้างเอามาเล่นบ้าง
เอ้ย
เฮ้ยกูไม่ได้ยินเสียง
ไอ้โก
กูไม่
ขอเล่นมั่ง
มาเอาไว้กู
ไอ้ปั๊บออกมาดิ ปั๊บ
มีสารเสพติดมา
no
มันหมดแล้วปั๊บโอ้ยปั๊บปั๊บทำไม
เหมือนคนเล่น
แหมเดี๋ยวกูพามึงไปที่อื่นแม่ง
เสียงเป็นอย่างเงี้ยปั๊บไอ้เหี้ย
ตอนนี้เหมือนมันเล่นอยู่เว้ย
หมดแล้ว เสียงเป็นคนดูด
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยกูสไลด์ได้ด้วยเว้ยมึงลองดูดิสไลด์ได้ด้วย
ยาเลย ไอ้เหี้ยหมดแล้วอ่ะไอ้ปั๊บแม่งใช้จนหมดเลยอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ยซ่า
สไลด์ได้ด้วย
ปั๊บแม่งเสียงคนดูดยาเลย
บอกเสียง
เพื่อนเหยงโอ
เสียงไม่ยังอยู่เล้ย
ไอ้ซื้อมา
โอ้
การ
อีกอันไหม
หมดแล้ว
เคลื่อนไหว
จับ
อ่ะ
อย่างลื่นเหลว
จับอย่างอย่างน้อยก็จับให้กู
ที่กูใช้กูก็แค่รู้สึกว่าตัวเองลื่นขึ้นอ่ะมันไม่ได้รู้สึกวิ่งเร็วขนาดนั้นนะเว้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ๊คลองพูดดิ
โอเคเสียงกูเป็นไงบ้างวะ
ปกติอยู่ปกติอยู่
เนี่ยมันจะแดกจนหมดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอามาซื้อเล่นไอ้สัส
สวัสดีฮัลโหลฮัลโหล
เออ
เฮ้ยขึ้นยาขึ้นยาขึ้นยาเสียงปกติเสียงแปะอะไรเหี้ยขึ้นยาขึ้นยา
โหลโอ้ย
เฮ้ยเอามาเล่นบ้างนี้ขอเล่นขอเล่นบ้างนี้
ทำไมกูกูแม่กูเมาอ่ะแต่กูจะสู้กัญชาเลย
เว้ย
เอาเอาเอาไปเล่นบ้างนี้โอ๊คโอ๊คขอเล่นบ้างโอ๊ค มีปุ่มแย่งของมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ปั๊บ
ยืดยืด
ยาชิบหาย
ไปเอาไปเล่นไปมึง
เฮ้ย แม่งก็ใช้ได้แป๊บเดียวด้วยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปกติอยู่ปกติอยู่
มันยังไม่เสียงเปลี่ยนเลยมึงกดไปเรื่อยๆดิ
เอ้า
ปกติ
ต้องใช้นานขนาดไหนวะ
เข้าไป
มึงกดไปเรื่อยๆแล้วก็พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวพวกกูจะได้รู้ไง
ฮัลโหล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 
ยังยังยังไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ฮัลโหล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 ฮัล
เออได้ได้
ปัญญาอ่อน
โหลฮัลโหล
ได้แล้วพอแล้วพอแล้ว
ชิบหาย
ฮัลโหล
เสียงแตกได้อะ
ไอ้เก๋ว่าปัญญาอ่อนที่หายเลย
เสียงเป็นไงวะเสียงเป็นไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูส่งคลิปไปดูตอนจบไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงเขาปัญญาอ่อนเลย
สวัสดีครับ
เอาปัญญาอ่อนมากเลยปัญญาอ่อน
ผม นายสวัสดีรักวงศ์นะครับ
ๆเว้ยเหี้ย
วันนี้ผมจะมาดูวิชา
ไปดีกว่า
เว้ยสัส
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
เสียง เสียงเรียนปกติเปล่า
อย่าอย่า
เฮ้ยดูตายเลย
ไม่หมดอีกเหรอวะ
โอ้ยมันลายใช่ไหม
นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ
เออพอดีกว่าไอ้เหี้ยกูว่า
เออไม่ไม่ต้องเล่น
ฟงกระป๋องนั้นมันยังไม่หมดอีกเหรอวะ
ฮะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
มันใช้ได้มันมันใช้ได้สามรอบมั้งมึงดูดูดไปสามลิตรเลยอะมึงดูดสามครั้งเลยครบสามขั้นเลยอะปั๊บ
ไอ้ไอ้กูดูครั้งเดียวกูกดครั้งเดียวค้างไปเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละมันคือมันมึงใช้เยอะมากๆเลยไง
วิ่
มึง overdose อะปั๊บ
เว้ย
สองร้อยยี่สิบสามเองว่ะ
ไอ้ไอ้พวกนี้มันใช้แค่นิดเดียวไงมันเลยเสียงเออนานแต่มึงก็เสียง นานมากกว่าจะหาย
What the fuck